อโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft แล้วก็เดี๋ยวมอที่ว่า Crazy Craft นั่นเองเนี่ยผมนี่ครับผมหลังจากที่ต้น อี เอ็กซ์ พี โตนะฮะมันจะเป็นต้นแบบนี้ครับผมแล้วก็จะเต็มไปด้วย <laughs> แล้วก็จะเต็มไปด้วย อี เอ็กซ์ พี เต็มไปหมดเลยนี่ครับผมโอ้สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะฮะแม่เจ้านะฮะถามว่ามันทำอะไรได้ก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละครับแล้วก็วันดีคืนดีครับผม อี เอ็กซ์ พี จะแตกใส่ในบ้านเรานะครับสามารถเก็บเวลได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะฮะเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะแต่ว่าดูต้นต้นดูต้นนี้แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยใจเท่าไหร่ยังไงไม่รู้ครับผมดูแล้วมันเป็นเหมือนต้นงี่เง่างี่เง่าต้นหนึ่งเนาะมันไม่ค่อยสวยอะเนาะโอ้โหเพี้ยมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์กับเรานะฮะ ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์ในด้านไหนวะไม่รู้เนี่ยผมโอเควันนี้ผมจะไป The End นะผมซึ่ง The End นะฮะเราจะสามารถ หาเจ้าหมอนี่ <laughs> เราต้องเราต้องใช้เจ้าหมอนี่แบบในการหา The End นะผมซึ่งเราจะต้องใช้เทคนิคเดิมครับผมก็คือการ เสกแบบ Ultimate Potion โอ้ไม่กอดได้มาสองเราได้สอง stack เลยอ่ะอ่ะ ยังได้แค่ stack เดียวเลยครับ What the f แสดงว่า มันใช้ไม่ได้ผมต้องทำแบบนี้แม่งเลยโอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยครับผมแค่นี้เราก็จะไป The End ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเนี่ยผมโอเคนะครับเราจะทำการปาไปดูครับผมเผื่อว่าเราจะเจอ The End นั่นเองเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมว่าผมน่าจะจัดตำแหน่งของได้ดีแล้วนะครับ อ่ะ เว้ย มึงไปทางนู้นเลยครับนะฮะวิธีการหา The End นะผมหา The End Portal นะครับ ก็คือการปาเจ้าหมอนี่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆเจ้าหมอนี่มันจะตกเนี่ยผมเราจะต้องเก็บด้วยนะ แต่บางทีครับผม บางทีนะฮะ มึงก็อยู่กลางทะเลเกินไปไหมครับ นี่ครับมันอยู่กลางทะเลครับ ผมไม่ชอบอยู่กลางทะเลเลยว่ะ เออตกตกไปเถอะนะฮะผมผมคิดว่าผมคงไม่ต้องเอามันก็ได้นะฮะผมเพราะผมมีเยอะอยู่ โอเค ตามไปครับผมตามไปกูต้องรอมึงตกอยู่แล้วแหละเอาหายไปเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ปาไปเหมือนเราปาแบบโยนลูกบอล <laughs> เหมือนเราโยนลูกบอลเลยนะครับ เออความคิดดีเว้ยผมคิดว่าเราต้องไปเรื่อยๆเว้ยเอออย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้ดิอุ้ยนี่มันโดมกระจกผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนในโลกนี้ครับผม My God มันคือใบหยางนะครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ไอ้โดมกระจกบ้านี่ครับผม มีบอสไหม นี่แน่ ไม่มีบอส มีบอสป่ะ ไม่มีใช่ไหม กูทำกูทำลายมึงนะเว้ย <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ นะฮะ ปืน dubstep นี่ค่อนข้างที่จะร้ายกาจมากเลยฮะ เราจะทำการโยนเบรกลูกหนึ่ง โอเค หุ้ยสองลูกว่ะ โทษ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  ตกมา ตกมาใส่หัวผม โอ้เชิด โอ้โห ผมพลาดไปลูกหนึ่ง ช่างมันเด็บนะฮะ ผมคิดว่าเราคงต้องไปอีกไกลมั้ง เออ อุ้ย lucky block นะฮะผม วันนี้เสียงผมอาจจะดูแปลกๆไปนะฮะ เสียงดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปครับผม เสียงอาจจะดูแตกๆไปบ้างนะฮะ ไม่ได้กินน้ำเลยนะฮะ โทษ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  ช่วงนี้คอแห้งมากๆครับผม อืม ขออนุญาตกินน้ำนะฮะ เราใช้เลื่อยไฟฟ้าตัด โอ้ เวิร์ด ว้าว ได้บล็อกเพชรมา เอามาทำแมวอะไรวะ <laughs> เอามาทำแมวอะไรครับผม ไม่ต้องการเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่ายังอยู่อีกไกลแบบเนี่ย โหแม่งกูคงจะต้องไปแบบครึ่งโลก ครึ่งโลกเลยทีเดียวว่าว่าแต่นี่อะไร spawner ครับผม spawner นะฮะ โอเค ขุดแม่ง ดูข้างในหน่อยครับ มีอะไรบ้างเวิร์ด ไม่มีอะไรเลยเหรอ สไลด์เอาสไลด์นี่ผมไม่ทำผมไม่ทำผมไม่ทำสไลด์ ผมไม่ทำหมูสไลด์นะฮะ เออ ว่าแต่นี่อะไรครับ โจรเรือโจรสลัด บอบอบอไม่ใช่ เฮ้ย มันอยู่ไหนฟ้า จู่ๆเมาส์ผมแม่งก็ดีด โอเคไปทางนี้ ทางนี้ล่วงล่วงมาสิลูกล่วงมา โหไม่กูไม่เอามาแล้วนะฮะ โอเค เราทำการเอ่อ เดินสำรวจทางก่อนนะครับผมวันนี้ผมอาจจะไม่พูดอะไรมากเลยนะเพราะว่า วันนี้รู้สึกเมื่อยปากยังไงไม่รู้เออเดี๋ยวเดี๋ยวใช้บิ๊กเบอร์ท่าก่อนเดี๋ยวน้อยใจนี่แน่โหกูกลายเป็นเปรตวัดสุทัศน์เลยไม่ก็ <laughs> กูกลายเป็นเปรตเลยครับโอ้ my god ตบ ตบหน่อยครับเอ้ยแต่อันนี้นี่ดีนะฮะเพราะว่ามันติดไฟด้วยผมในขณะที่ อ่า Guardian นี้ครับผมมันไม่ติดไฟนะฮะดูครับผมในขณะที่อะไรวะ Royal Guardian นะฮะผม Royal Premium Royal Premium นั่นแบรนด์รังนกไอ้บ้านะฮะเรามาดูข้างบนนี้ข้างบนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยครับแท่งอะไรอ่ะมี Attack on Titan อยู่ข้างบนด้วยครับผมจอดับไปซะ นะฮะเราได้แขนไททันมาด้วย ไม่ใช่ดิเราได้งวง งวงตูดเลยครับ โอเคเรามาดูตรงนี้ดีกว่า เอ้า หมู่บ้านเหรอ หมู่บ้านเลยครับ หมู่บ้าน นี่ไงเราเปิดไปดูข้างในเฮ้ย มันมีหลายชั้นมากครับ ก้อนที่ทำจาก obsidian โหแสดงว่าทั้งก้อนที่ทำจาก obsidian หมดเลยดิ เราสามารถขุดได้ชิวๆแต่ว่าแต่กลัวมาทำไมวะ พวกนี้ทิ้งไปให้หมดครับผมมันถือว่าเรายังไม่ต้องการนะครับ เอ่ออันนี้มันอะไรตะบองเพชรตะบองเพชรนี่แหละตายไปใส่บ้าเอ้ยนะฮะมาดูทางแถวนี้มีอะไรไหม เจอคนในหมู่บ้านมากมายครับผมซึ่งเราไม่จำเป็นเอาเฮ้ยกู กี้กูฆ่าใครเนี่ยกูฆ่าคนแก่กูปิดประตูทับหน้าคนแก่เปล่าวะ ไม่รู้นะฮะอ่ะ เฮ้ยอยู่ด้านหลังเราเหรอแสดงว่าเราผ่านมาแล้วผม จะ โอ้ มันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆอ่ะมันมันไม่ใช่เริ่มต่ำลงดิ เฮ้ย กูไปอีกทางกูไปอีกทางหนึ่งอย่างนั้นแหละครับ พระเจ้า โอ้โหกูไปผิดทาง เยี่ยมไปเลยนะฮะ เราอาจจะไปผิดทาง อย่างที่เขาบอกจริงด้วย เออ จี จี ครับผมว่าแต่ไอ้ข้างบนนี่มันเป็นอะไรครับ เมฆเหรอ เมฆมันดูแปลกๆอะนายเหมือนเป็นดินแดนบนสวรรค์อะไรประมาณเนี้ย เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนครับผม ผมมองไม่เห็นลูกแก้วมังกรแล้ว โอ้บ่อบ่อบ่อเราไปข้างล่างกันดีกว่าครับวิสัยทัศน์รู้สึกจะไม่ค่อยดีเนี่ยครับผม โอเค ผมมั่นใจว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยว่ะ เพราะว่าไอ้ลูกนี้มันเริ่มบินต่ำลงเรื่อยๆหรือว่ากูบินต่ำว้าว ทางนี้ครับผม ทางนี้นะฮะแสดงว่ามันต้องเชื่อมกับเหมืองตรงนี้เปล่าวะ กูไม่ได้เอาทอชมา เยี่ยมไปเลย นะฮะเราหา เราไม่ได้เอาทอชมาว่ะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะทำการโค่นต้นไม้ผมเราก็จะขุดทอชตรงนี้ไปนะฮะ ยอดปะโอ้โห สุดยอดเดียบ สุดยอดมาก <laughs> โอเคเราขุดตรงนี้ไปดีกว่าครับ ขุดของโอ้ไม่ก็ โอ้โห ขุด รู้สึกอันนี้มีลัคกี้ด้วยครับทำไมมันขุดแล้วมันได้เยอะจังเลยครับ ได้สามสิบห้าเลยฮะ หนึ่งรวมมันก่อนแล้วก็เอานี้ แตกแขนงย่อยออกมาเอานี้ใส่เอาไว้โอเค เยี่ยมครับผมทอชแค่นี้ก็คงจะพอแล้วนะฮะ การที่เราต้องลงไปสำรวจเหมืองบ้าๆนี่โอเค โอ้ spawner spawner ตัวบ้าอะไรไม่รู้อันนี้ของ อันนี้เป็นเป็นแร่ที่ผมไม่ต้องการนะฮะ โอเคเรามาดูตรงแถวนี้ดีกว่า มีอะไรอีกไหมเดี๋ยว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 ทางนี้เหมือนเจอเหมืองรถไฟนะฮะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ปล่อยฉันไปบ้าเอ้ยโอเค ทำไงดีครับมาดูทางนี้ครับผมวู้เราเจอห้องสมุดแล้วครับ ห้องสมุดครับผม โอ้ my god มีอะไรดีบ้างวะไม่มีอะไรดีหรอก เอาจริงๆนะ โอเค เราจะ เดินสำรวจต้นทางครับผมว่าแต่บางทีมันก็เดินเร็วเกินไปไหมครับผมแม่งกระตุกไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมกระตุกเหอะผมแหลกอะ เออมันเร็วเกินไปแล้วผมก็ควบคุมไม่อยู่ มันเกิดขึ้นเร็วมาก โอ้ my god เนี่ยอะไรแร่ไก่ใช่ปะแร่ไก่ชัวร์ๆเลยนะฮะเราไปดูโอ้โห โอ้ปล่อยโอเค ดูทางนี้ครับผมมาดูทางนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรจะเห็นได้ว่ามึงหลอกกูนะฮะโอเคมาดูอีกทางหนึ่ง Hey guys โอเคเรามาขุดทางข้างล่างนี้เลยดีกว่า จะได้หาอะไรง่ายแม่งแม่งง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ Hey ประตูลอยได้มันหมายความว่าไง โอ้ my god หนังสือเยอะครับ อืม ไม่ใช่หนังสือเยอะดิ มึงพูดว่าอะไรใยแมงมุมเยอะนะฮะ เออมาทางนี้ จริงๆผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นไปมันไปทางไหนบ้างครับผมเพราะว่าในรูปแบบโครงสร้างมาแล้วผมงงมากนะฮะคือ Stronghold ครับผมมันพยายามตั้งใจสร้างให้เรางงนะฮะ เป็นอะไรที่แย่มากอะโอเคเรามาดูทางนี้ดีกว่าเพราะทางนี้สองทางนี้แม่งเชื่อมกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอออ่ะเฮ้ยอันนี้มันเป็นทางลงไปข้างล่าง เยี่ยมไปเลยแล้วกูต้องไปทางไหนบ้างวะโอ้โหโอ้โห ว้าว ว้าวเราถึงจุดนี้แล้วฮะเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงผมจุดที่กูกลายเป็น silverfish นะฮะล้อเล่นล้อเล่นคนละเรื่องกันนะฮะโอ้ ตัวบ้าเอ้ยเฮ้ยกูกูจะไปกูนี่แหละเป็นคนปราบคิงแล้วเองมาทำแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ย ไม่ตายครับไม่แทบพวกเองนี้แทบไม่กลัวตายกันเลยครับผมเรามาดูตรงนี้มันเป็นอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรนี่เนาะ ตรงนี้มันเป็นอะไรครับทำไมทำไมมันอยู่ติดหัวกูมึงไม่ให้มึงบล็อกกูไม่ให้กูกระโดดเนี่ยครับ <laughs> เออดีเว้ย ขุดลงไปเรื่อยๆครับผมเผื่อขุดมั่วๆอาจจะเจอของดีก็ได้อันนี้มันทางขึ้นอีกชั้นหนึ่งเหรอ ว้าวเจอกล่อง กูว่าไร้สาระชัวร์นั่นเนี่ยกูว่าละเอ้ย dead bloom มันเป็นอะไรดอกไม้ที่ตายแล้วงั้นเหรอ ไม่รู้อะเก็บเก็บไปเถอะมันน่าสนใจนะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ใน mod อะไรนะ แต่กูเดินเร็วเกินไปหรือเปล่าวะโอเคเราจะทำการ mark เอาไว้เนี่ยผมว่าตรงนี้นะเป็น stronghold ครับผม โอเค M ครับผมแล้วก็กด R ว้าวเรา ออกมาก็ไกลบ้านเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ผม โอ้ my god โอ้ my god กูกูพิมพ์ผิด โอเคนะฮะ เพียงแค่นี้ผมเราก็จะใส่อ่าลูกตา Ender เข้าไปนะฮะ เออเยี่ยมไปเลย เฮ้ยมึงอย่า กดตัวกูลงไปข้างล่าง <laughs> กดกดตัวกูลงไปข้างล่างแม่งกูไม่ได้ขึ้นมาไอ้บ้าเอ้ย นะฮะ มันเร็วมันเร็วเกินนะผม โอเคนะฮะคุณพร้อมอย่างครับผมยังไม่พร้อมครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้กำจัดของอะฮะ โอ้เยี่ยมไปเลย กู มึงฆ่ากูเลยดีกว่าอย่างนี้ให้ตายเลยครับ อ่ะนะฮะผมก็ดันควายนะผมไปตกตามมันนะฮะ โอเคเราก็โยนของที่เราไม่ใช้ไปครับผม อย่างอันนี้มันเยอะเกินโอเคเราก็โยนอะไรอีก โยน แพลงนี่ไม่ต้องโอเค นะฮะแค่นี้ครับผมเราก็ลงไปเลยครับ ผมมองว่า ดี เอ นี่คงจะเคลียร์ง่ายนะครับ ว้าว ว้าว oh my god นี่มันต้นอะไรเนี่ยครับ ต้นอะไรวะ โอ้โห พี่เอง โอ้เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูงงว่ะ ตะกี้ Ender Dragon นะครับ Ender Dragon นะผม บินมาหาผมนะฮะ แล้วก็ให้ผมฆ่าอย่างน่าสงสาร ตายห่าในที่สุด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนนี่แม่มึงโจมตีไกลเกินไปไหม กูจะตก map อยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย กู วิ่งวนรอบนี้ก่อนเนี่ย วนรอบ main สามรอบนะครับผม เราก็ยิงแม่งอย่างนี้เลย โอเค โอ้โห ผมได้ Ender Dragon มาแล้วนะ แสดงว่าผมตัวใหญ่ดิ เออ มันถ้าไม่โอเคเลยครับ โอเค เราขึ้นมาตรงแถวแถวนี้กันดีกว่าครับผม วิวิวิติดติดติดวิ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 ติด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 โอเค โว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็น Enderman Disco Pub โอ้ shit เดี๋ยวเดี๋ยว Enderman ทำไมมันหลากหลายสีสันกันจังวะ โอ้โห ตายไปซะ โอ้โห ผมเรื่องผมอยากจะเก็บไอตัวอย่างต้นไม้นี้มากเลย เอาเฮ้ย มันเป็นตาครับ มันเป็นตา มันไม่ใช่ยาไอ้บ้า เอ้ยไม่ใช่ เราต้องทุบไอ้พวกนี้ให้ตายครับผม ว่าแต่กูกลายเป็นเปรตสูงสามเมตรได้ยังไงวะเนี่ย นี่ผมสนใจมาก <laughs> กับดิสโก้ผับของมันนะฮะ โอ้โห กู กูโดนอะไรวะเนี่ย เอาเนื้อมาก่อนเนี่ย เยี่ยม ผมอยากไปดูตรงนี้ยังไงครับ ว่ามันเป็นอะไร ว้าว ข้างในมีสปอนจ์บ๊อบด้วยนะครับผม เราเล่นมี sponge อย่างเดียวนะครับ ถามว่า sponge คืออะไร sponge คือ oh my god oh shit shit กูติดกับมึงไง โอ้โห ไอ้สองเอ้ย เขาหลอกผมครับ เขาหลอกผมครับผม ให้ผมติดเหยื่อกับดักข้างใน แล้วปล่อยให้ฉันตาย as I lay dying ไม่ก็ ซ่อมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันเจ๊ง เดี๋ยวมันเจ๊งไม่ใช่อะไร เฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิด โอเค หมดพอดีครับผม นะฮะ ผมได้สปอนจ์บ๊อบมาแบบ ผมไม่ได้ sponge มาว่ะครับ ไม่เป็นไร เราไปเอาอีกที่หนึ่งก็ได้ ที่หนึ่งคงมี sponge เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว sponge ไม่มีที่เดียว sponge ถือว่าหายากนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถหาได้ตามอ่าพื้นที่ทั่วไปนะ เพราะ sponge เนี่ย มันเป็นฟองน้ำไง ฟองน้ำแล้วมันหายากครับผม อ่าแสดงว่าเราเก็บของมาเยอะเกินไปอย่างนั้นเหรอ อันนี้แหละครับ Ender Lily Seed พระเจ้า เป็น seed เหรอครับ อย่างนั้นกูไม่เอาได้ sponge เพราะผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรกันนักกันหนาผมเอาไปก็ไม่ได้อะไรนอกจากดักน้ำอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยมันยิงยากอย่างวะนะฮะ เออ Ender Dragon กูก็ ฆ่าแบบชิวๆเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้มี sponge ด้วยครับผม ขุด sponge หน่อยครับ เออบางทีมันก็ควบคุมยากกันไปนะครับสถานที่นี้ครับผมเหมาะนะครับกับการที่จะเป็นที่จะเป็นแหล่งต่อสู้ของ queen กับ king นะครับผมเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยแม่งมันโล่งแล้วมันกว้างครับผมแล้วก็ยังมีที่แอบอีกมากมายมากถึงเจ็ดสิบที่นะฮะไม่ใช่มีที่แอบเยอะนั่นแหละเอาง่ายๆโอเคเอา sponge หน่อยก็ได้เอา redstone ออกครับผม เก็บอ้าวเฮ้ย ด้านล่างนี่มีทองด้วยครับผม หืม นี่อะไรครับ กับดักไม่ทำงานนะผมเสียใจนะ not responding not responding นะฮะเราทำการขุดไปข้างนอกครับผม โอเคนะฮะเราออกมาข้างนอกได้แล้วนะฮะ โอ้โหเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเว้ย เออแต่อันนี้มันทำเป็นรูปร่าง Enderman แบบ นะ ผมตบมันแตกได้ไหม โอ้ ได้ครับผมระเบิดคาหน้ากูเลยนะฮะไอ้นี่มันเป็นอะไรอะผมอยากจะรู้มาก โอ้โหแม่งมึงเกิดทีพร้อมกันห้าสิบตัว โอเคเรา ทุบทิ้งครับผมทุบทิ้งนะฮะ เราจะทำให้รู้ว่าที่นี่นั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผม ว้าว ว้าวเป็นแต่ของไร้สาระทั้งนั้นเลยครับ ยินดีด้วยครับผมคุณได้รับญาติหนึ่ง อี เอ นะผมในการที่คุณ warp มาตรงนี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สิมันไม่ใช่หญ้านี่หว่า ชิบ เอออย่างงี้ดิครับชอบมากอ่ะ เออเป็นที่ warp อย่างดีเลยครับ Ender Pearl Ender Pearl นั่นเองนะครับผมโอเคหลังจากที่ผมลองสำรวจดูที่นี่ดูแล้วผมที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะถ้าเอาจริงๆมีแค่ Nightmare ครับผมแล้วก็จะมีไอตัวบ้ามากมายแล้วก็มี Enderman มากถึงเจ็ดสิบสี่นะฮะแล้วก็โอ้โห มึงตีว่าติดพิษเดี๋ยวกูทุบนะฮะ มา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 ใครพร้อมที่จะเข้ามาครับผมเข้ามาได้เลยโอ้เดี๋ยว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 อันนี้มันเป็นอะไรครับ what the frick โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห แย่แล้วแสดงว่าตะกี้ผมผมฆ่า ผมฆ่ามังกรไปนะ แล้วผมก็ แล้วมันก็ไม่มีที่กลับบ้านอ่ะ shit มันเป็นอะไรที่แย่มากครับผมผมฆ่ามังกรไปนะครับแล้วก็ที่กลับบ้านไม่มีไง กูต้องทำยังไงวะเนี่ย ผมฆ่าแบบ one shot เปล่าวะถ้าจำไม่ผิด one shot นะฮะ แล้วก็ไม่มีที่กลับบ้าน คุณต้องทำยังไงครับเนี่ย ฉันต้องทำไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องละโอเค เรามา ดูตรงแถวนี้ดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรสำคัญ ตรงนี้เป็นที่ที่เดิมที่เราเคยกลับมา ว่าแต่กลับบ้านได้ไหม <laughs> เอ็งกลับบ้านได้ไหมลูกโอ้ นี่อะไรเนี่ย Block of Ender Pearl กูเห็นแล้วเพียเราเล่น Ender Pearl นะฮะ ใส่นี้เข้าไปโอเคใส่นี้ใส่นี้ใส่บล็อก diamond บล็อก diamond ผมบอกเลยผมไม่จำเป็นวะนะฮะ แล้วก็ออกมาอย่างนี้โอเค นะฮะแล้วก็มาดูมาดูดูแล้วเนี่ย เราไม่มีทางกลับบ้านเลย นะฮะสักที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามีอีกหนึ่งหนทางเลือกครับผม นะฮะที่เราจะสามารถกลับบ้านได้นะผมนั่นก็คือตายนะฮะแต่คุณจำไว้ผมเมื่อ เมื่อคุณเดทครับผมหรือหากฉันตายนะฮะอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอไม่ใช่ครับผมอยากจะบอกว่า มันหดหู่มากนะผมการตายเพราะฉะนั้นเราจะลองทำการอ่า เดินทางไปที่ไกลแสนไกลเผื่ออาจจะมีอีกที่หนึ่งนะครับผมที่แบบว่ามี Enderman อีกตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มี Enderman มี Ender Dragon อีกตัวหนึ่งนะฮะให้เราฆ่าก็เป็นได้วะนะฮะถ้าเราทำการเดินทาง ณที่ไกลแสนไกลแต่กูว่ามันไม่น่าจะมีวะครับ นะฮะ มีเปล่าวะ Ender Dragon บางทีมันก็ตายง่ายไปนะกูหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยครับผม โอ้ shit shit ครับผมเราทำการเปิด map ดูว่าผมจะเห็นได้ว่าที่ตรงนี้ <laughs> มีแค่ตรงกลางโอ้โหโอ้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 ยโอ้ยผมเด้งไปไหนวะโอ้ shit guys ผมไม่ไปไกลเลยว่ะ เรามาเดินเราเดินทางมาไกลครับผม จากตรงนี้โอ้โหเราออกออกออกนอกเส้นทางมาเยอะนะ เฮ้ย shit ผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้อีกแล้ว ผมบินได้แบบไกลอีกแล้ว อู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกด N ผมผมกด N กูลองหยุดหยุดโอเค นะฮะเพียงแค่นี้มันมันจะหยุดถ้าเราลองเอาอาของออกนะผมแล้วมันจะหยุดนะฮะเฮ้ยนี่ผมเดินทางมาไกลกว่าที่ผมคิดว่ะจริงๆเฮ้ยเรามาไกลมากผมออกนอก map เลยว่ะ teleport กลับก่อน shit ผมยังเดินเดินทางต่อไม่หยุดเลยครับเนี่ย โอเคเรา teleport กลับมาแล้วฮะ นี่มันแย่มากครับผมไอชุดบ้านนี่นี่มันสามารถทำให้เราเดินทางไปได้ไกลโคตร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 นะฮะแต่เรารู้ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะผมว่าผมจะต้องมี นี่ครับผม Ender Chest นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ผมจำเป็นที่จะต้องมี Obsidian นะผมแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมี Ender Pearl นะฮะแต่ว่า Ender Pearl ผมว่าผมมีแล้ว ผมรู้วิธีกลับบ้านแล้วครับผมโดยที่ของเราไม่หายนะครับผมก็คือการ ทำอากล่องนะฮะ เฮ้ย แต่เอาจริงๆนะคือของผมตกผมก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ กูลืมส่วนนี้ไปได้ยังไงอะ ผมลืมส่วนนี้ไปได้ยังไง คือผมตายแล้วผมของไม่ตกไงเอาง่ายๆแค่นี้ครับผม ว่าแต่ อันนี้มึงร่อนได้หรือไงครับ <laughs> โอเคตกโลกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาชุดควีนออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ยุ่งเหยิงไว้มากกว่านี้ อึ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 โอ้โหกางเกงกู regeneration ในบ้าเลยโอ้โห โอเค นะครับคราวนี้ผมผมก็กลับมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยโอ้ยจู่ๆเมาส์ผมก็ เลื่อนอย่างวะ อ๋อผมกระตุก นะฮะกูไม่ได้เกิดในบ้านหรอกเหรอครับ ผมมาเกิดที่ที่แรกที่ผมเคยอยู่อ่ะ เฮ้ย มีแกโลกอยู่ข้างในเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวถ้าผมไปนี่รับรองว่าผมเอ็มทั้งผมเอ็มทั้งวันแน่เลยครับนี่ครับผมอันนี้เป็นบ้านเราใช่ป่ะเออบ้านเราหน้าตาอย่างเวิร์ดไม่ใช่ว่ะ บ้านเราอยู่นี่ป่ะวะเออเห็นต้น อี เอ็กซ์ พี ไกลๆใช่แหละครับ นี่ผมจะเห็นได้ว่า อี เอ็กซ์ พี นั้นหล่นเต็ม บ้านกูเลยนะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับว่าขอขอบคุณเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบกดไลค์มันจะมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้มันแน่นอนครับผมมากครับ